สวัสดีครับ ผม Mac Action ครับ เราอยู่กันที่โชว์รูม Royal Enfield พระราม ห้า ครับ นี่เลยผมอยู่กับโมเดลที่ต้องบอกว่านี่คือเรือธงครับ แล้วก็เป็นโมเดลที่หลายๆ คนเนี่ยรู้จักแบรนด์ Royal Enfield ในประเทศไทยน่าจะรู้จักรถคันนี้ครับ นี่คือเจ้า Interceptor หกห้าศูนย์ ครับ แต่ว่าณปัจจุบันครับ เจเนอเรชันนี้ตัวรถมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง รวมไปถึงความน่าสนใจอื่นๆครับ ผมอยู่กับพี่ยุทธครับ ขอคำแนะนำด้วยครับวันนี้ครับ
ครับ ได้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมผมยุทธครับจาก
สวัสดีครับ
Royal Enfield พระรามห้าครับผม
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจากรุ่นก่อนๆแล้วกัน
อ่าได้แต่ให้เกริ่นสักนิดนึงเป็นไงบ้างครับกับโมเดล
นะฮะ ได้ครับผม
Interceptor หกห้าศูนย์ นี้ครับ
คือจริงๆอ่ะตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าด้วยตัว Inter หกห้าศูนย์เนี่ยก็คือหนึ่งอย่างแรกเลยในเรื่องของราคาก่อนประหยัดจับต้องง่าย
อืม อ่า
อ่าครับผมและสามารถไปต่อยอดได้หลายแบบมากเลยพูดง่ายๆคือสามารถไป custom ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
Bubble Taker อ่าฮะหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่ตัดตูดหันซ้ายหันขวานู่นนั่นนี่ได้หมด
พร้อมใช้
พร้อมใช้งานครับผมอ่าฮะ
ก็ถ้างั้นมาดูกันเลยครับว่า อันนี้ถือว่าเป็น generation ที่
สอง
สอง
ผมใช้คำว่าเป็น generation ที่สองแล้วกัน
generation แรกเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็คือ generation แรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย Interceptor ที่เราเห็นในท้องตลาดเนี่ยก็คือหนึ่งเลยมาล้อในเรื่องของล้อซี่ลวด
อืม
อย่างแรกเลยเครื่องสีเงินท่อสีเงิน
อืม
นะฮะแต่พอมา generation นี้ครับผมมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเพิ่มเข้ามาแล้วกันล้อซี่ลวดก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่เครื่องสีเงินท่อสีเงินก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่แต่เราเพิ่มเติมมาในเรื่องของตัวล้อแม็กนะครับเครื่องดำท่อดำให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้น
อ่า อ่า อืม
นะฮะและที่สำคัญเนี่ยตัวเนี้ยเครื่องยนต์ตัว Twin หกห้าศูนย์ตัวนี้จะเป็น Gen สองอ่าซึ่งใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ
อ๋อ
Super Meteor มีการปรับเปลี่ยนตัวข้างในเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ให้การขับขี่ที่
อืม
smooth มากยิ่งขึ้น
อ๋อเมื่อเทียบกับเครื่อง
ครับผม
gen แรก
ถูกต้องครับผม
feeling จะต่างกัน อย่างเครื่อง
ใช่ครับผม
gen แรก feeling มันจะเป็นประมาณไหนฮะ
aggressive นิดหน่อย
อ่า
อ่ามีความดุดันเล็กๆน้อยๆอ่ะฮะแต่ก็ไม่มากไม่มาย
Man and Machine แบบว่าคนชอบแบบตึงตังตึงตัง
นะครับผมอ่า ครับผมนิดนิดนึงอ่ะฮะครับผม
แล้วก็เครื่อง gen นี้
gen นี้ก็จะนุ่มๆหน่อย
อืม
นะครับผมขับขี่สบายๆ smooth smooth หน่อย
อืมเป็นหัวฉีดแล้ว
ครับผม เป็นหัวฉีดแล้วที่สำคัญก็จะมีตัวเขาเรียกว่า slipper clutch
อ่า
ให้ด้วยในนี้นะครับผมในสไตล์รถคลาสสิกนะ
อ่า
ซึ่งจะเห็นได้น้อยมากใช้คำนี้แล้วกัน
ซึ่งถามว่าจริงๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีเทคโนโลยีเพิ่มมาให้
อ่าฮะ ใช่ครับผมอ่าฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ใน gen นี้ก็จะมาพร้อมไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี
อืม
นะครับผมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผมในส่วนของ gen นี้อ่าฮะแล้วก็ประกับมือซ้ายขวาเนี่ยในส่วนของ
อ่า
gen แรกเนี่ยจะเป็นพลาสติก
ของพลาสติก
แต่ส่วนนี้จะเป็นอลูมิเนียมแล้ว
อืม
อ่าฮะนะครับผมเปลี่ยนมาใหม่
มันก็ได้ดูความแบบ
ในเรื่องของ ใช่มีความ luxury นิดนึง
อ่า
นะครับผมแล้วก็มาพร้อมก้านเบรกก้านคลัตช์เม็ดมะยมนะครับผมอ่าฮะอันนี้ก็คือในเรื่องของตัว
อืม
Gen สอง
ก็แตกต่าง
แล้วกันผมใช้ก็
ส่วนไฟตรงไฟท้ายยังเป็น
ก็ยังเป็นไฟหลอดเหมือนเดิมครับผมไฟเลี้ยวก็ยังเป็นไฟหลอดเหมือนเดิมครับผมอ่าฮะอันนี้ในเรื่องของ
ไฟหลอดเหมือนเดิม อืม
Gen สอง
อ่าแล้วด้วยรูปลักษณ์ส่วนใหญ่ฮะถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนสนใจคันเนี้ยเห็นเท่แล้วคนขี่มัน
ครับ ครับ
character เป็นยังไง ท่านั่งการขับขี่อะไรทั่วไปฮะ
ถ้านั่งเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนเนี่ยเอ่อถ้าภาษารถสปอร์ตละกันผมใช้คำนี้ก็จะเหมือน naked
อืม
อ่าแต่เราจะเรียกรถรุ่นนี้ว่าเป็น roadster
อ่า
อ่าครับผมอ่าถ้านั่งขับขี่สบายหลังตรงๆนิดหน่อยอ่าฮะนะครับผมอ่าฮะต้านลมนิดๆนะฮะ
อืม
จิกโกไฟกลม
อ่า
ประมาณนั้นครับผม
มันก็คือ naked ของคลาสสิกนั่นเอง เพราะก่อนจะมาเป็น
ใช่ครับผม
naked แบบใหม่รถปัจจุบันก็เนี่ยแหละฮะ
ครับผม
เรือนไมล์คู่
เรือนไมล์คู่ครับผมให้ความคลาสสิกอยู่ก็ยังเป็นเรือนไมล์ที่มันเป็นตัวเลขเอ่อมีในเรื่องของตัวเลขที่เป็นของตัว เอ่อปริมาตรน้ำมันแต่ว่าพวกความเร็วกับวัดรอบเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเข็ม
อ่า
อ่าฮะครับผม
อืม ระบบเบรกช่วงล่างนี่อย่างผมเป็นดิสเบรก
ใช่ครับผมเป็นดิสเบรกครับผมใช้เอ่อเบรกหน้าเนี่ยจะเป็นของไบเบ้
อ่า
ซึ่งเป็นลูกของแบมโบ
อย่างที่รู้กัน
อ่าฮะนะครับผมอย่างที่รู้กันนะฮะครับผม
อันนี้มี เอ บี เอส ด้วย
มี เอ บี เอส หน้าหลังเลยครับผม
โอ้หน้าหลัง
ใช่แต่ว่าไม่ได้เป็น เอ บี เอส แบบแยก
อ่าแบบแยกกันไม่ได้ว่านั่นกันก็คือแล้วด้วย
ครับผม นะฮะ
character โดดเด่นคือเนี่ยรูปทรงพอเครื่องมันอย่างเงี้ยท่อคู่เนี้ยผมว่าเด่นเลย
ครับ อ่าฮะ
เป็น character ของตัวรถ น้ำหนักของตัวรถเป็นยังไงบ้างฮะเจ้าคันนี้
สองร้อยโล
ก็ไม่ไม่
ไม่หนัก
ปกติรถยุคนี้นะถ้าบอกว่ารถรถที่ไม่ใช่รถเล็กที่เป็นบิ๊กไบค์มันก็พื้นฐานเลย
ใช่ใช่ครับผม อ่าฮะ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับผมแล้วก็มี
อืม
oil
อ่า
ครับผมให้ด้วยอ่าฮะนะครับผม
ความร้อนไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วง
ใช่ครับผม
อืมอันนี้กี่เกียร์ครับ
นะฮะ หก speed
หก speed
ใช่ครับผมความเร็วสูงสุดก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณสิบแปด
อืม
ประมาณนี้
แต่ถ้าขับทั่วไปร้อยยี่ร้อยสามก็
โอ้โหสบายสบายครับ
พร้อมเดินทาง
นะฮะ ใช่ถังน้ำมันทรงหยดน้ำเหมือนเดิม
อ่า
สิบสามจุดเจ็ด ลิตร
อืม
อ่า
ก็พอดิบพอดีให้ได้แวะเข้าห้องนงห้องน้ำขับขี่ทั่วไป
ใช่ ถูกต้องเฉลี่ยแล้วก็สองร้อยโล ในการเดินทาง อ่าฮะบวกลบนิดหน่อย
อ่าบวกลบคนด้วย
ครับผม ใช่อ่าฮะ
ว่าคนสภาพตอนนั้นเป็นยังไง ที่เหลือก็จะเป็น อะไรที่มันจะเป็นเหมือนเดิมเบาะตอนเดียว
ใช่เบาะตอนเดียวครับผมเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมคือดีไซน์ของตัวรถอ่ะเหมือนเดิมตั้งแต่รุ่นแรกที่ผลิตมาเพียงแค่มี option เล็กๆน้อยๆเสริมเพิ่มเติมไปนะครับผมมีปลั๊ก ยู เอส บี เพิ่มเติมมาให้ด้วยเหมือนเดิมซ่อนที่เดิม
อ่า
อยู่ด้านหน้าตรงนี้
ใช่เป็น
อ่า
อ่าอันนี้เป็น ยู เอส บี เอ
ใช่ครับผมอ่าแต่ว่าตัวนี้จะเป็น Type A
อ่าแต่ก็ถือว่า
ครับผม
Universal เหมือนกัน เพราะจริงๆ
ใช่
มันก็ไปปลั๊กต่อได้จะเป็น
อ่าฮะ
Lightning Type C
อ่า และที่สำคัญก็คือจะเป็น handlebar สามารถจับอะไรได้หลาย ๆ อย่างด้วย
อืมอันนี้ก็
อ่ามี handlebar
มีมาให้เลยอย่างนี้เลย
มีมาให้เลยอย่างนี้เลยครับผมเป็น handlebar มีอะไรจับให้หลาย ๆ อย่างได้เลย
คุณไปหาซื้อเมาส์ในตามแอปช้อปปิ้งต่างๆได้
ใช่อ่าฮะ
อันนี้ก็ตาม
ครับผม
Modify
จับได้เลยครับผม
อืม
อ่าฮะ
นะของตัวรถในเรื่องของช่วงล่างก็แน่นอนหน้าเป็น telescopic
ถูกต้องครับผมหลังโช้คคู่มีมี
หลังโช้คคู่มี sub ด้วย
sub ด้วยครับผม
อันนี้สามารถปรับได้ไหมฮะ
อ่ามันจะปรับในเรื่องของสปริงแข็ง
แข็งอ่อน
ใช่ครับผมแค่นั้นเองครับผม
อืมโดยปกติ
อ่าฮะ ใช่ครับผม
โดยพื้นฐานตัวรถก็ผมว่าจริงๆมันอ่ะถ้าผมมองนะ คือซื้อไปขับขี่เท่ๆอ่ะขอขาตั้งลงแล้วกัน นี่ดื้อเขาอุตส่าห์ตั้งขึ้นจะลองคล่อมไง
ได้ครับ อ่ะ อ่าได้ช่วยกันพักอึ๊บ
อุ๊บ อ่า
อ่าโอเค
ปึ๊บในกำเบรกนะอ่าขึ้นคล่อม
อ่าครับผม อ่า ตัวนี้จะสบายมากกว่าเนื่องจากเบาะเป็นเบาะทรงเพียว
เออ อ่า
อ่าฮะ
ที่คนงงว่าตัวนี้จะสบายมากกว่า เพราะว่าจริงๆ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปไหนลงก่อน เราจะมีอีกหนึ่งรุ่นก็คือถ่ายในเรื่องของคลาสสิกสามห้าศูนย์ อีกหนึ่งตัวไปดูกันได้ว่าท่าทางการขับขี่มันก็อาจจะแตกต่างกัน แต่เนี้ยรู้เลยว่าสบาย เพราะว่ามันพออย่างที่พี่ยุทธบอกมันเพียวแล้วมัน
ใช่ครับผม
มันก็ไม่อ้างไง แล้วมันก็รู้สึกขาถึงถึงเลยอะจริงๆแล้วอะแล้วพอแฮนด์บาร์นี้ทรงเนี่ยมันขึ้นมาระดับเนี้ยไม่
เหมาะเหมาะสำหรับชายไทย
ไม่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป
อ่าสบาย
อ่าฮะ
พอแฮนด์บาร์ยกระดับมาใกล้ประมาณนี้ มันก็ได้ในเรื่องของการควบคุมการขับขี่ง่ายขึ้น แน่นอนถังก็สวยแล้ว เอาจริงๆทรงอันนี้มันก็ดู complete bike มาอยู่แล้วอะเอาไปก็ใช้ได้เลยหล่อเท่มาเลย อันนี้เออทั่วไปนะ โอ้โห สวยงามครับท่านผู้ชม แต่ที่บอกครับให้พี่ยุทธ recap สั้นๆว่า Gen สอง มีอะไรปรับเปลี่ยนเพิ่มไปมั่ง
อ่าฮะก็อย่างแรกครับที่เห็นครับผมก็คือจะมีไฟหน้านะครับที่เป็น แอล อี ดี นะครับผมถัดมาก็จะเป็นประกับมือซ้ายขวา
อืม
นะครับผมแล้วก็จะมาในเรื่องของตัวก้านเบรกก้านคลัตช์นะฮะและที่สำคัญก็คือเป็นเครื่องยนต์
อืม
Gen สอง
นี่แหละนี่
และกันผมใช้คำนี้ครับผม
ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยนะถามผมคนซื้อรถเจนนี้คืออย่างน้อยคุณได้ในเรื่องของการขับขี่ที่มันดีขึ้นอ่ะเพราะว่า
ใช่ครับผม อ่าฮะ ดีขึ้นครับผมนุ่มนวลมากขึ้น
ใช่ซื้อไปคงไม่ได้ไปออกทริปอย่างเดียว
ครับผม อ่าฮะ
คนก็ใช้งานในชีวิตประจำวันเนาะ
ครับ
พอเครื่องมันถูกพัฒนาขึ้นแน่นอนว่า defect ต่างๆจาก gen แรกรถทุกคันมีปัญหาครับแต่ว่าหลายๆอย่างพอมันถูกการพัฒนาเรียกได้ว่ามันก็ต้องดีขึ้นแน่นอน
ถูกต้องครับผม
โอ้เฟี้ยวเลยเนี่ยคันนี้เดี๋ยวมายืมเขาไปขี่ดีกว่าเนาะอ่าแล้วมาในเรื่องของราคาค่าตัวกันบ้างครับอย่างที่บอกมันมีการ
อ่า ใช่ครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่อ่าฮะ
เปลี่ยนใหม่อัปเกรดให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ยุทธครับ
ถ้าเป็นคันนี้จะอยู่ที่สองห้า
อ๋อ
อ่า
สองแสนห้า
ใช่ครับผมอ่าฮะ เอ็กซ์ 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 ถ้าอยากรู้ค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งอ่า
อ่า อืม ก็เลยว่าสองแสนห้าผ่อนประมาณเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวนี้ทั่วไป
ก็ผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาท
สี่พันไม่หนีเลย
ใช่ครับผม สี่พัน กว่าบาทครับผมอ่าฮะแล้วก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นเดือนนั้นๆด้วย
อ่า
ครับผม
แล้วอย่างมันมีรุ่นย่อยเป็นอย่างไรบ้างฮะที่มันแตกต่างกัน
ก็คือจะมีในเรื่องของรุ่นย่อยเนี่ยจะเริ่มต้นที่สองสี่สาม
อืม
อ่าสองสี่สามก็คือจะเป็นในเรื่องของล้อซี่ลวด
อ่า
อ่าฮะนะครับผมใช่
อย่างที่เห็นนะเพราะว่าจริงๆ
อ่าฮะ
Royal Enfield Interceptor เนี่ยมันมีเป็นล้อซี่ลวดอยู่แล้ว
ครับ ใช่แรกเริ่มเดิมทีของเขาเลยเป็นล้อซี่ลวดเลยอ่าฮะเพิ่งจะมีตัวรุ่นนี้แหละครับผมที่พัฒนาขึ้นมาเป็นล้อแม็ก
อ่า
อ่าเพื่อตอบสนองการใช้งานในเมือง
อืม
นะครับผมแล้วก็ต่างจังหวัดบางคนอาจจะชอบดีไซน์แบบที่เป็นล้อแม็ก
อ่าใช่
อ่าครับผม
เพราะว่าแล้วข้อดีก็คือมันก็ได้เป็น tubeless
ถูกต้องครับผมอ่าก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วไม่รู้ว่าไหนลงก่อน
อ่า
อ่าครับผมคล้ายๆกัน
แตกต่างตามการใช้งานตามความชอบครับแล้วก็ในเรื่องของสีสันล่ะฮะ
ใช่ครับผมถูกต้องครับผม สีสันเนี่ยโอ้โหตัวนี้มีให้เลือกหลายสี
อืมแล้วอย่างอย่างสีเนี้ยเขาเรียกว่าสีอะไรฮะ
ครับผม อ่าตัวนี้จะเรียกว่า Barcelona Blue ครับผมอ่าฮะถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมาะกับสไตล์เอ่อรถที่ขับขี่ตามชายหาด
อ๋ อ อ่า feel แบบว่า
อ่าใช่อ่าพวก surfboard อะไรพวกนี้ครับผม surf อะครับผมเพราะว่า
feel feel มาริบูต้นไม้
ถ้าดูจาก อ่าไล่ไล่สีครับเห็นไหมครับมีสีเหลืองแล้วก็ไล่ขึ้นไปออกเป็นโทนสีส้ม
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผมนี่ก็คือคอนเซ็ปต์ของเขา
อืม
กับสำหรับตัวนี้สีนี้อ่าฮะครับผม
ใช่ แล้วก็อย่างที่ย้ำต้องบอกเลยว่าแบรนด์ Royal Enfield อ่ะเขามี detail เล็กๆอ่ะเขาชอบใส่แบบโลโก้แบรนด์หรือว่าชื่อแทบอยู่แทบจะทุกส่วนเลยนะ ผมเห็นทั้งงานประกอบอ่ะถ้าจริงมันมี
อ่าฮะครับ
detail เต็มไปหมด
ใช่ครับผม
ไล่ตั้งแต่หน้ารถแฮนด์เนี่ยมีโลโก้ตัว
อ่าฮะ
R เนี่ย Royal เนี่ยมี
ใช่
มียิบยับเต็มไปหมด
มียิบยับเลยแม้กระทั่งตรงกลางที่คาดไฟหน้าก็จะมีโลโก้นิดๆฮะ
แน่นอนเหมือนยังเป็นรถคลาสสิกและเป็นยุคใหม่มีความ neo เข้าไปความใหม่ของตัวรถ แล้วก็ detail ของตัวรถในสไตล์คลาสสิกยังมีอยู่ครบถ้วนสำหรับเจ้า Interceptor หกห้าศูนย์ Generation ที่ สอง ใช้คำนี้ก็ได้
อ่าฮะใช้คำนี้แล้วกัน
อืม เอาละ คร่าวๆประมาณนี้นะ ก็คือทำให้ได้รู้กันแล้วว่า
ครับ
Generation ล่าสุดเป็นอย่างไรครับ ก่อนจากกันไปผมให้พิยุทธฝากร้านกันสักนิดหนึ่งครับ
ได้ครับผมถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับก็แวะเวียนมาได้กันที่ Royal Enfield พระรามห้าครับเรามีรถให้เลือกดูหลายสีและที่สำคัญเรามีรถให้ทดลองขับขี่ด้วยถ้าเกิดว่าอยากสนใจนะครับผมทดลองขับขี่ก็มาได้ทุกวันเลยครับผม
อืม อืม
เปิดทุกวันครับ
ประมาณนี้ประมาณนั้นนะ อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ inbox มาหาผมก็ได้ หรือว่า inbox มาโดยตรงที่อ่า Royal Enfield พระราม ห้า เลยก็ได้ครับ
ครับผม
ก็จากกันไปครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของนิตยสารมอไซค์ด้วยครับสำหรับวันนี้ผม Mac Action ขอตัวลาไปก่อนกับพี่ยุทธครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ